การสร้างพรมชีวิต วิตามินรวมจากภายใน เรียนท่านทั้งหลาย การพักผ่อนเป็นสิ่งสำคัญ ในขณะที่คุณชาร์จแบตเตอรี่ภายในของคุณสำหรับระยะต่อไปที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วัน บางทีคุณอาจสงสัยว่าหากเฟสใหม่เชื่อมต่อกับกิจกรรมทางจันทรคติ หรือเป็นอีกก้าวสู่คุณใหม่ เป็นและไม่เป็นเช่นนั้น เพราะเหตุการณ์ทางโหราศาสตร์ไม่ส่งผลกระทบต่อคุณเหมือนที่เคยเกิดขึ้น เหตุการณ์เหล่านี้เป็นประตูทางเข้ามากกว่าการส่งต่อคุณ คุณไม่จำเป็นต้องกำหนดความแตกต่างหรือพฤติกรรมที่ดูเหมือนแปลกประหลาดด้วยสัญญาณจากสวรรค์อีกต่อไป สัญญาณทางโหราศาสตร์ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลง ตัวอย่างเช่น ดวงจันทร์เปลี่ยนของเหลวในร่างกายของคุณ และมหาสมุทรอย่างต่อเนื่อง คุณก็เปลี่ยนไปแล้ว แทนที่จะกลัวหรือลังเลเกี่ยวกับสุริยุปราคา พระจันทร์เต็มดวง วันวิสุวัตหรือเหตุการณ์ทางโหราศาสตร์ใดๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังใช้พลังของการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว และอื่นๆอีกมากมาย เพื่อช่วยเร่งการเติบโตของคุณ ในแง่หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงทางโหราศาสตร์ได้กลายเป็นวิตามินรวมสำหรับชีวิตภายในของคุณ เหตุการณ์ทางโหราศาสตร์ตอนนี้ให้วัสดุโบนัสแก่คุณในแต่ละงาน คุณจะกลายเป็นตัวตนที่คุณต้องการสัมผัสและแสดงมากขึ้นในช่วงการเปลี่ยนแปลงทางโหราศาสตร์ คุณจะทำงานได้ตามที่คาดหวัง และกับคนอื่น คุณจะประหลาดใจกับความต้องการและทิศทางของคุณ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในขณะนี้ คือพระจันทร์เต็มดวง แทนที่จะทำให้คุณและคนอื่นสับสน คุณจะค้นพบกิจกรรม ความคิด และการกระทำของชาวราศีธนู ที่โดดเด่นไปทั่วโลก คุณจะใช้ความคิด และกิจกรรมเหล่านั้น เพื่อสำรวจชิ้นส่วนใหม่ของคุณ ที่เชื่อมโยง ส่วนของคุณที่สอดคล้องกับราศีธนู จะถูกเปิดใช้งาน และองค์ประกอบของราศีธนูที่คุณกลัว หรือพยายามเพิกเฉย จะเปลี่ยนไปสู่ยอมรับทุกสิ่งในราศีธนู ยุคแห่งราศีกุม นี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการยอมรับ สิ่งนี้เป็นไปไม่ได้หากคุณปฏิเสธที่จะยอมรับบางส่วนของกลุ่มหรือโลกใหม่ของคุณ เมื่อคุณผ่านปีนี้ไป คุณจะยอมรับภาพรวมทั้งหมดของคุณ รวมถึงคนอื่นมากขึ้น ทุกสิ่งสวยงามในแบบของมัน คือวลีที่สมบูรณ์แบบสำหรับตัวตนที่คุณกำลังเป็น คุณกำลังขยายหัวใจ โดยยอมรับคุณทั้งหมด รวมถึงชิ้นส่วนของทุกส่วนภายในตัวคุณ กลุ่มปัจจุบันของคุณถูกเลือกสำหรับทักษะทางร่างกายและอารมณ์ที่เฉพาะเจาะจง และความสามารถทางโหราศาสตร์ที่ครอบคลุม ผู้ที่สงสัยว่าจะรักคนอื่นได้อย่างไร ในเมื่อเขาดูแตกต่างจากคุณมาก หรือพูดผิดๆในแง่ความเป็นมนุษย์ กำลังเริ่มขยายความเข้าใจในสิ่งใหม่ๆ โดยการยอมรับตนเองในแง่มุมที่หลากหลาย คุณจะมีช่วงเวลา โอ้แน่นอน และมากมายที่จะเคลื่อนผ่านในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า เมื่อประตูภายในของคุณเปิดออกทุกเดือน และเหตุการณ์ทางโหราศาสตร์ต่อเหตุการณ์ คุณไม่ได้เป็นเส้นตรงหรือทำอะไรผิด คุณมีพลังมากขึ้น มีอำนาจที่กำหนดโดยการยอมรับ และความเข้าใจเริ่มจากตัวคุณเอง และจากผู้อื่นที่มีกลุ่มเดียวกัน และเนื่องจากทุกคนที่เปลี่ยนผ่านสามมิติ มีองค์ประกอบเซกเมนต์หลายแง่มุมเหมือนกัน คุณจะค้นพบสิ่งที่ชอบมากขึ้นในปีต่อไป ชอบในแง่ของความเข้าใจ ความต้องการ และจุดยืนของผู้อื่น เพราะคุณรู้จักและยอมรับสิ่งใหม่ทั้งหมดที่เป็นคุณ คุณจะไม่คร่ำครวญถึงประสบการณ์หรือการสร้างสรรค์ สิ่งที่คุณคิดว่าเป็นความรู้สึก หรือการกระทำเชิงลบอีกต่อไป คุณจะเข้าใจว่าอารมณ์และแง่มุมทางโหราศาสตร์นั้นจำเป็นสำหรับทุกคนที่เปลี่ยนผ่านใหม่ คุณเป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างขึ้นอย่างประณีต ซึ่งมีองค์ประกอบทั้งหมดของประสบการณ์ของมนุษย์ก่อนหน้านี้ บวกกับมิติและความถี่อื่นๆ คุณไม่ใช่คนธรรมดาที่ประกอบด้วยองค์ประกอบหรือประสบการณ์ไม่กี่อย่าง คุณมีหลายมิติ ทั้งภายในและภายนอก คุณจะเข้าสู่ขั้นตอนแรกในมิติโหราศาสตร์แบบหลายมิติในอีกไม่กี่วันข้างหน้า สัมผัสประสบการณ์และเพลิดเพลินกับกลุ่มราศีธนูของคุณอย่างเต็มที่ เช่นเดียวกับที่จะเกิดขึ้นกับเหตุการณ์ทางโหราศาสตร์ครั้งต่อไป และครั้งต่อๆไป และเมื่อคุณทำ คุณจะเข้าใจว่าทำไมคนอื่นอาจมีความคิดเห็นเกี่ยวกับกิจกรรมหรือการกระทำที่แตกต่างกัน แต่พวกเขาก็คือคุณ และคุณก็คือพวกเขา เราเป็นหนึ่งเดียวกัน มันเป็นเช่นนั้น เอเมน